โอมชานติ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดาซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหัวข้อของเมอร์ลีในวันนี้ก็คือเฉลิมฉลองปีใหม่นี้เป็นปีของการหลุดพ้นให้ใช้ทุกสิ่งในหนทางที่มีค่าและรับความสำเร็จ วันนี้บับดาดากำลังให้การทักทายสำหรับปีใหม่กับดวงญาณที่สูงส่งผู้ที่กำลังมีประสบการณ์กับชีวิตใหม่ ดวงญาณผู้ที่เป็นผู้สร้างของยุคใหม่ ปีใหม่กำลังเริ่มต้นสำหรับผู้คนในโลกในขณะที่ลูกๆนั้นกำลังจดจำยุคใหม่ในจิตใจของลูกดังเช่นที่ปีใหม่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ในหนทางเดียวกันยุคใหม่ก็ยังจะมาในวันพรุ่งนี้ลูกลูกมีสำนึกรู้ว่ายุคใหม่ของลูกนั้นใกล้ที่จะมาแล้วไหมวันนี้ดวงญาณมนุษย์มีความสุขและมีความกระตือรือร้นชั่วคราวอยู่ในหัวใจของเขาสำหรับปีใหม่ในขณะที่ลูกๆดวงญาณมีความสุขอย่างถาวรสำหรับการมาของยุคใหม่ลูกลูกรู้สึกไหมว่ามันเป็นเรื่องเพียงแค่วันนี้และพรุ่งนี้วันนี้มันเป็นยุคเก่าแล้วยุคใหม่ก็อยู่ข้างหน้าลูกในวันพรุ่งนี้ตามละครแล้วมันเป็นเรื่องเพียงแค่วันนี้และพรุ่งนี้ลูกลูกมีประสบการณ์ในสำนึกรู้เช่นนี้อย่างชัดเจนไหมหรือว่าลูกเพียงแค่มาที่นี่ที่จะเฉลิมฉลองปีใหม่ปีใหม่เตือนลูกๆถึงยุคใหม่ลูกลูกมีความจริงจังกระตือรือร้นอยู่ในหัวใจของลูกเกี่ยวกับอะไรที่ลูกจะเป็นในวันพรุ่งนี้ไหมเสื้อผ้าของร่างกายใหม่ของลูกปรากฏอยู่เบื้องหน้าลูกไหมลูกลูกจดจำได้ไหมว่าร่างกายใหม่ของลูกนั้นเคยสวยงามอย่างไรในยุคใหม่แล้วยุคนั้นเคยเป็นเช่นไรอาณาจักรนั้นเป็นอย่างไรวัตถุธาตุเคยเป็นคนรับใช้ของลูกอย่างไร มันเคยสาโทประทานอย่างไร ลูกลูกมีสำนึกรู้ของสภาพที่ มีอำนาจปกครองในอาณาจักรของลูก อย่างชัดเจนไหม ลูกลูกสามารถเห็น ว่าโลกใหม่นั้นสวยงามอย่างไรไหม ลูกลูกสามารถมีประสบการณ์ในสิทธิ์ของลูกต่ออาณาจักรของลูกภายในวินาทีและลูกนั้นกำลังมีประสบการณ์กับมันเดี๋ยวนี้ไหม อาณาจักรของลูกนั้นน่ารักและเฉพาะพิเศษอย่างไร ในหนึ่งวินาทีเพียงแต่พาตัวลูกเองไปสู่ยุคใหม่ ลูกลูกรู้ที่จะไปที่นั่น อย่างไรไหม ลูกได้รับอำนาจปกครองของอาณาจักรนี้ มากี่ครั้งแล้ว ลูกจดจำสิ่งนี้ได้ไหม ให้มีประสบการณ์ว่าอาณาจักรของลูกนั้นสวยงามอย่างไร มันน่ารักเช่นเดียวกับเฉพาะพิเศษ ภายในหนึ่งวินาทีเพียงแต่จดจำอาณาจักรของลูกและอำนาจปกครองของลูก ในการที่จะมีสิทธิ์ในโลกที่บาบาได้ให้กับลูก ผู้คนได้ให้ของขวัญที่จำกัดกับกันและกันสำหรับปีใหม่ ในขณะที่พ่อนั้นให้ของขวัญสิทธิ์ทั้งหมด กับอำนาจปกครองของโลกกับลูก ในเวลานี้ของขวัญอันไม่เสื่อมสลายได้มาเป็นชะตา อันไม่สั่นคลอนและถูกกำหนดไว้สำหรับลูกๆทั้งหลายโดยพ่อ เพื่อที่ชะตานี้จะไม่สามารถถูกกีดกันโดยใครใดๆได้ มันไม่สั่นคลอนและสม่ำเสมอ ลูก ลูกนั้นได้รับของขวัญเช่นนั้นแล้วมิใช่หรือ ให้ดูแลของขวัญนนี้อย่างระมัดระวังมากๆบัณฑิตไม่ควรที่จะปล้นของขวัญนี้ไปจากลูก พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างมีความรักต่อพ่อบรามาแล้วจงมาเป็นผู้ชนะอยู่บนพื้นฐานของความศรัทธา ที่มุ่งมั่นของลูกตลอดเวลา เมื่อลูกมีศรัทธาที่มุ่งมั่นสัญลักษณ์ในศรัทธาของลูกก็คือชัยชนะของลูกนั้นไม่สามารถถูกกีดกัน ถ้าแม้นวัตถุธาตุทั้งห้าและดวงญาณทั้งหลายต่อต้านลูกแล้วพวกเขาจะต่อต้านลูก บนพื้นฐานของศรัทธาที่มั่นคงและพลัง การปรับตัวของลูกลูกจะสามารถ การต่อต้านนั้นได้ ไม่สามารถมีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในศรัทธาของลูก ลูกๆที่ได้รับชัยชนะเท่านั้นผู้ที่จะคงอยู่อย่างไม่สั่นคลอนมีความรักต่อพ่อ ลูกๆที่รักจะคงอยู่ในอ้อมแขนของพ่อบรามาตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะได้รับกุญแจสมบัติทั้งหลายให้มีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้าเพื่อที่จะได้รับกุญแจของสมบัติทั้งหลาย ให้มีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้า อัจฉะโอมชานติ